iPhone 18 Pro อาจมาพร้อมกล้องดุลยพินิจข่าวลือนี้กำลังกระแสในวงการเทคโนโลยี และทำให้แฟนๆ iPhone ตื่นเต้นกันอย่างมาก จอมหลุดข่าวจีน Digital Chat Station ได้เผยให้ทราบว่า iPhone 18 Pro อาจมีกล้องดุลยพินิจ Variable Aperture Camera ที่คล้ายกับกล้อง DSLR ในรุ่นถัดไป แต่ทำไมฟีเจอร์นี้ถึงสร้างความรู้สึกตื่นเต้น กล้องดุลยพินิจเป็นระบบที่ช่วยปรับขนาดรูรับแสงได้อย่างยืดหยุ่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เห็นในกล้อง DSLR ทั่วไป แต่ไม่เคยปรากฏใน iPhone ก่อนหน้านี้ ด้วยกล้อง Fusion ความละเอียด 48 MP ที่มีรูรับแสงแบบปรับได้ผู้ใช้จะสามารถควบคุมระยะโฟกัส และระยะชัดลึกได้อย่างแม่นยำทำให้ภาพถ่ายออกมาชัดเจนขึ้น และสามารถถ่ายภาพในสภาพแสงต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น และนี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง Digital Chat Station ยังเผยว่าเลนส์หลักและเลนส์ telephoto ของ iPhone 18 Pro จะมีรูรับแสงที่กว้างกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งจะช่วยให้การถ่ายภาพในสภาพแสงน้อย และภาพถ่ายภายในห้องมีคุณภาพสูงขึ้น ข่าวลือนี้กำลังกระจัดกระจายอย่างรวดเร็ว และนักวิเคราะห์เทคโนโลยีชื่อดัง Mingchi Kuo ก็เคยพูดถึงฟีเจอร์นี้เมื่อปี 2024 ทำให้ความคาดหวังสูงขึ้นว่า iPhone 18 Pro จะมาเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงทางด้านกล้องอย่างมาก แต่ทำไม Apple ถึงพิจารณาจะเพิ่มฟีเจอร์นี้ การมีกล้องดุลยพินิจจะช่วยให้ iPhone 18 Pro มีความสามารถในการถ่ายภาพที่ใกล้เคียงกับกล้อง DSLR ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับนักถ่ายภาพมืออาชีพ และผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้อาจสร้างความโกรธ หรือความคิดเห็นต่างๆ ขึ้นมาในผู้ใช้ทั่วไป ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนขึ้นใน iPhone คุณคิดว่ากล้องดุลยพินิจจะเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจใน iPhone 18 Pro หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ